สวัสดีด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Inboy Channel นะครับ วันนี้ Inboy จะมา สอนโหลด Kamen Rider Kamen Rider Kamen Rider อันหนึ่ง Kamen Rider วินชาร์โอ้ช่าง Super Climax เออช่างมันเถอะโอเคครับ ให้เราเอาเว็บนี้ไปก่อน แล้วโหลด3,000นี้มา ตอนนี้โหลดได้แล้วนะฮะ โอเคโหลดมาแล้ว มันจะเป็นไฟล์แบบชื่อมั่วเลยอะชื่อแบบ502อะไรประมาณนั้น ให้คุณเปลี่ยนเป็นอะไรได้ที่มันคำว่า1 2 3นะฮะเปลี่ยนเป็นตามผมแล้วก็กดอันที่1กดแตกไฟล์มาเลย ถ้าไม่เปลี่ยนมันก็จะแตกไม่ได้นะ โอเคก็ใครทักวะ เฮ้ยไม่ใช่เวลามาดูโอเค แล้วก็โหลดอันนี้3อันนี้เสร็จแล้วแตกให้เป็น power SO แล้วก็ไปดูบิต กดตรงนี้ อะไรวะแป๊บนึงอ่านไม่ออกหนาวด้วย เปิดประตูดีกว่า โอเค ประตูบ้านก่อนหนาว หนาวแล้วเปิดประตูบ้านทุยโอเคแล้วเราก็ ACE Server เอ้ยไม่ใช่ แล้วเราก็ของผม4ผมก็กดไปของคุณ32ก็เรื่องคุณ กดโหลดตรงนี้เลยนะฮะกดโหลดไปเบอร์ผมโหลดมาแล้วอ่ะ ปิดอะไรไปมากมายประตูโอเค เฮ้ยมีมาเทพจุงอะไรหรอก นะครับแล้วเราก็อะไรวะเนี่ยทักโอเคแล้วเราก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาชื่ออะไรก็ได้ตามใจคุณ มาเสร็จอย่างนี้แล้วแตกออกมาเป็นอย่างนี้แล้วให้คุณไปที่ดาวน์โหลด นั่นเอง ไฟล์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอก นี่ครับมันจะเป็นรูปภาพอย่างนี้ถ้าพอโหลดมาเสร็จมันจะเป็นอย่างนี้ให้คุณแตกไฟล์แล้วมันจะกลายเป็นอย่างนี้มันจะเป็นรูปปลาโลมานะฮะ กดเข้าไปเลย ของผมแลกหน่อยว่าคอมผมกากนะ ไม่กากหรอกก็ธรรมดามันน่าอาจจะมีกระตุกด้วยเพราะใช้โปรแกรมแฟลชอัดเฮ้ย action เออ action action โอ้เร็วๆสิเวลามันมีไม่มาก ต้องนั่งดูอนิเมะอีกเว้ยไม่ใช่ โอเคครับมาถึงมันจะเป็นอย่างนี้ตอนแรกมันจะไม่มีอันนี้นะฮะให้คุณกดอันนี้อะไรวะอ่านไม่ออกช่างมัน ใครขับรถผ่านทางแม่งแล้วคุณก็ มันลบอันนี้ยังไงอะลบไม่ได้แป๊บนึงนะ ให้คุณเลือกวิธี Kamen Rider กดแล้วก็กดโอเคไปเลยแล้วมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ให้ เนี่ยเข้าเกมได้ตามปกติเลยนะฮะ เดี๋ยว รอสักครู่นะ เอา รอสักครู่นะฮะนี่แล้วมันก็จะจอดำนี้ แป๊บนึงกินนมก่อน แค่นี้คุณก็เล่นได้ละ ครับ โอ้โหเลิกอมดีกว่า อยากขี้ไปด้วย นะครับก็ สักครู่นะฮะ มันค้างแป๊บหนึ่งคอมค้าง โอเคแค่เนี้ยก็เข้าไปเลย มันก็เข้าเกมได้ แต่พอดีอัดคลิปไว้อยู่มันก็เลยเข้าไม่ได้ ไม่ใช่คอมนะ เป็นโน้ตบุ๊ก โอเค เฮ้ย นี่ไง นี่กดไปเลย นานหน่อยนะฮะ นี่มันก็จะโหลดปุ๊บ ดาวน์โหลด ปุ๊บอย่างนี้ โอเค ก็เล่นได้ตามปกติเลย โอเค ผมก็เล่นไปแล้วอ่ะ เคลียร์ไปแล้วนิดหน่อย โอเค มันแหลกพอเปิดอะไรเยอะปะเนี่ย โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ก็ถ้ามีอะไรโหลดไม่ได้ ก็ ช่วยบอกเหตุผลมา เดี๋ยวผมจะไปดูหาวิธีแก้มาให้ โอเค ก็ add Skype มาก็ได้นะฮะ อยากมีเพื่อน ทุย โอเค บ๊ายบายครับ